สวัสดีครับ ผมหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เรามาช่วงเลขเด็ดพยากรณ์กันนะครับผมเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 กันนะครับผม มองตามมุมสวยๆของดาวนะครับผม เจอเลขที่สวยก็คือเลข อะไรเอ่ย เลขที่2แล้วก็เลขที่3นะครับผม3เลขนี้นะครับ คิดว่าหวังว่าจะมีประโยชน์ครับไม่มากก็น้อยนะครับผมครับลองเอาไปใช้ดูนะครับผมสำหรับผู้ที่ชอบการเสี่ยงทายกันนะครับผมโอเคแต่ก็บอกไว้ก่อนว่าการเสี่ยงทายนั้น ทำแต่พอดีพองามนะครับผม ไม่ใช่ก็ลุยกันหมดตัวกระตายกันไปข้างนึงครับผมไม่งั้นก็ไม่ถูกต้องนะครับผมสนุกสนุกขำๆเอาละกันครับผมครับขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมเอาเลขไปใช้กันเลยนะครับผมครับสวัสดีครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ